สวัสดีครับคุณพี่หมีชไมลเลนฟิลด์วิดีโอนี้อยู่ในซีรีส์ที่มีชื่อว่าเลิกท่องศัพท์แบบเดิมๆแล้วมาลอง Flashcards โดย My Learn f i ิลด์แฟลชการ์ดคืออะไรขั้นแรกเลยน้องจะเห็นคำศัพท์และได้ยินเสียงอ่านแบบนี้ entrance หลังจากนั้นน้องจะมีเวลาอยู่2วินาทีเพื่อพูดคำแปลของศัพท์คำนั้นเมื่อหมด2วินาทีน้องจะเห็นรูปฉเฉลยและได้ยินเสียงอ่านแบบนี้ทางเข้า พร้อมแล้วเริ่มเลย a lot มากมาย above ข้างบนหรือเหนือ address ที่อยู่ adult ผู้ที่บรรลุนิติภาวะ after หลังจาก afternoon เวลาบ่าย again อีกครั้ง all ทั้งหมด all right ตกลง also เช่นเดียวกัน always เป็นประจำ animal สัตว์ answer คำตอบ anything บางสิ่งบางอย่าง arm แขน arm ติดอาวุธ as ถาม back กลับมา back สนับสนุน back หลัง b a c เลวร้าย band วงดนตรี bank ธนาคาร bar แท่ง bar ที่จำหน่ายเครื่องดื่ม bathroom ห้องน้ำ beach ชายหาด beard ครา beautiful สวยงาม bedroom ห้องนอน beer beer before ก่อนหน้า begin เริ่มต้น Behind ด้านหลัง Below ด้านล่าง Between ระหว่าง Birthday วันเกิด Biscuit ขนมปังกรอบ Board กระดาน Board คณะกรรมการ Boat เรือ Body ร่างกาย Body สบ Bored รู้สึกเบื่อ Boring หน้าเบื่อ BOTH ทั้งคู่ทั้งสอง Bottom ก้น Bottom ส่วนที่ลึกที่สุด Bread ขนมปัง Brother พี่ชายน้องชาย